ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์สมศรีชูจงกลนะคะ คุยกันถึงเรื่องไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับคนเกิดทั้งเจ็ดวันก็มาถึงวันพฤหัสบดีค่ะนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะห้าใบนะคะให้อาจารย์สมศรีเป็นเป็นตัวแทนคนเกิดวันพฤหัสหยิบไพ่นะคะ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าไพ่นี่ล้างทุกวันนะคะ นะคะ อ่านะคะอ่าคิงดาบมาอีกแล้วค่ะคิงดาบนะคะแล้วก็เก้าถ้วยโอ้ย Magician นะคะแล้วก็เป็นเด็กเหรียญนะคะแล้วก็จะเป็นอุ
สิบเหรียญเลย
้ยสิบเหรียญ
วันพฤหัสใช่ไหมคะอาจารย์
พฤหัส สวัสดีมีสีโชคดีมีชัยในในเดือนพฤศจิกายนนะคะ
โอ้ยมี Magician นะคะ
แล้วเดี๋ยวคะ
ก็ดีนะคะอาจารย์
ค่ะของอาจารย์แอนนาอ่า
ของชาววันพฤหัส
นะอ่านะ ขึ้นด้วยคิงดาบ นะจบด้วยสิบเหรียญอ่าถามเรื่องงาน้
นะ โอ
ก่อนค่ะ
โอ้งานถือว่ามีอะไรที่ให้รับผิดชอบดีมากเลยนะคะอาจารย์เกี่ยวกับการงาน
ค่ะ
อ่า มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มันแปลว่าสำเร็จ หาอุปสรรค
อืม
เข้ามาสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้นะคะ มี Magician ด้วยอาจารย์
คน ถามว่าคนวันพฤหัสเดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีมากเรื่องงานด้วยนะ
สิบเหรียญ ใช
ห่นักเหนื่อยปุ๊บเนี่ยเอาตัวรอดได้แล้วถือว่าเก่งมาก
ใช่ ใช่
แต่บอกแล้วขึ้นได้คิงดาบนะ
ผ่าน ผ่านอุปสรรคไปแล้วได้สิบเหรียญเลยได้เงินจำนวนก้อนใหญ่ที่เขาเคย เคยได้เคยคาดหวัง
ถือว่าโบนัสมาเร็วแล้วกัน
ใช่ ใช่ แล้วเด็กเหรียญด้วยนะคะอาจารย์ แล้วติดกับ Magician เลย มันทีมันแปลว่าเกินความคาดหวังนะคะ
อืม
เกินความคาดหวังด้วย
คือในห้าใบเนี่ยจะบอกว่าคิงดาบไม่ดีก็เรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาแบบใหญ่ๆแล้วได้แบบไม่คาด่ฝัน
ใช ใช
นะคะ
่
Magician สำหรับเรื่องงานเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เออ ก็มองดูว่าคือความรับผิดชอบสูงนะคะ มีความรับผิดชอบสูงแก้ไขงาน แต่มันก็สามารถผ่านไปได้ หรือว่าถ้าเกิดคนที่เป็นลูกน้อง
นะคะ
อ่า เจอคิงดาบ ก็เจอ อาจจะเจอเจ้านายที่เข้มงวดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้รุนแรงแย่มากนะคะ มีเก้าถ้วยอ่ะ เก้าถ้วยเห็นที่อาจารย์บอกว่าก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการพบปะสังสรรค์ มีได้เจอคนเยอะนะคะ
อืม
ถ้าเกิดอาจารย์จะถามเรื่องสุขภาพเป็นไงก็ต้องให้ระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการกินการดื่ม ก็ดูไม่ ไม่น่าเป็นห่วงมากนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ แต่เรื่องของการเงินถือว่าดีมากเลย เพราะได้เงินจำนวนใหญ่นะคะ เงินสิบเหรียญกับเงินเด็กเหรียญเนี่ยมันแปลว่า อ่า มีจ็อบเพิ่ม มีการขยายงานเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะว่าติดกับ Magician
อืมค่ะ
นะมีการติดต่อมาแบบเกินความคาดหวัง
อืม
อ่าการสมมุติว่าการที่เขาออกไปพบปะผู้คนเนี่ยมันเป็นผลดีนะคะ มันสามารถต่อยอดงานหรือธุรกิจเขาได้นะคะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสเนี่ยถ้าให้นามองเนี่ยจะมองแบบว่าในความที่ความเก่งและความแข็งของเขา
ได้เลย ค่ะ
เก่งในที่นี้คิงดาบเป็นคนที่วางแผนบริหารจัดการรับผิดชอบสูงอย่างที่อาจารย์สมศรีบอกแต่ที่ถูกใจก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Magician เนี่ยจะเป็นอะไรที่พรสวรรค์บวกพรแสวง
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่
ถ้าในพูดถึงในเรื่องของงานเนี่ยพรสวรรค์บวกพรแสวงงานที่คุณไม่มีความถนัดเนี่ยคุณสามารถที่จะ แก้ไข มีความรู้เขาเรียกสมัยนี้เขาเรียกว่าหาช่องทางเรียกว่าอะไร
ค่ะ
Google
ใช่ๆๆ
นะคะหาแบบหาทางนะการแก้ไขนะการเรียนรู้การเพิ่มเติมนะสามารถที่จะไปได้ดาไปได้งานแล้วสิบเหรียญสำหรับเรื่องงานเนี่ยหมายถึงงานในกงสีก็ได้งานครอบครัวงานที่เป็นอะไรที่แบบ
ใช่ ค่ะ ใช่ๆใช่ค่ะ
ใหญ่ๆอะ
ค่ะ
ผลเงินเม็ดเงินเยอะอะไรเงี้ยหรือแบบโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ ได้ใช่ค่ะได้
ถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่านคุณรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ได้หรือว่าถ้าจะเป็นแบบออฟฟิศอะไรพวกเนี้ย
ๆค่ะ
งานธุรกิจอะไรเงี้ยถือว่าไปได้นะ
ค่ะ ถือว่าไปได้ดีเลย
ถือว่าโชคดีนะเพียงแต่ว่าคิงดาบเนี่ย ภาระความผิดชอบนะน่าจะแบบสูงเกินมาตรฐานคนทั่วไปบางคน่
ค่ะใช
ถ้าแบบเป็นเป็นเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็รับผิดชอบตามขั้นแต่ถ้าคิงดาบปุ๊บเนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ มันเหมือนจะควบคุมหมดเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ได้
นะเหมือนแบบแบบทุกอย่างมาตกที่คุณปุ๊บแต่
ค่ะ ค่ะ
Magician ปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลย ทุกอย่างผ่านไปได้ไม่ว่าจะถนัดหรือไม่ถนัดปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ได้แบบว่าได้โล่ไปเลยดีกว่า
ค่ะ ใช่ ได้โล่ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกโบนัสมาเร็ว อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ <chuckles>
ได้โล่ไปเลยนะคะแบบได้รับการชื่นชมนะคะเขาเรียกปิดจ็อบได้ไวภายในเดือนนี้นะอันนี้เรื่องงานนะคะส่วนเรื่องเงิน
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ อ่า เรื่องเงิน โอ้โฮ มีจารย์มีไพ่เหรียญ สอง ใบเลย มันแปลว่าช่วงเนี้ยการทำธุรกิจเขาอะประสบความสำเร็จนะ
อืม
จาก สิบ เหรียญ แล้วพอเด็กเหรียญเนี่ย มันแปลว่าเขาอาจจะมีการติดต่องานเพิ่มนะคะ
อืม
ติดกับ อ่า ไพ่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ Magician มันแปลว่า
เมจิเชียน
เอ่อ มีการติดต่องานเข้ามาอีก มีงานเพิ่มนะ การออกสังคมของเขา การไปติดต่อคนนู้นคนนี้ มันแปลว่าเป็นผลดีกับสิ่งที่เขาทำนะคะ ได้เลย
การเงินเนี่ยถ้าถามการเงินแล้วไพ่การเงินปิดท้ายเนี่ยโหแบบเดือนนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ สวยเลย
อู้ฟู่มากเลยนะคะแล้วก็ได้เงินเยอะ
ค่ะ สวยเลย ค่ะ
ได้เงินเยอะเนี่ยคือที่เข้ามาที่ได้นะคะแต่ว่าไม่รวมกับได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเก้าถ้วยเนี่ยมันยังบกบ่งบอกติดกับ
ค่ะ
Magician แล้วเด็กเหรียญแล้วก็สิบเหรียญถ้าถามเรื่องการเงินเนี่ยได้ก็ได้คุณอาจจะแบบใช้จ่ายในเรื่องการกินดื่มไปได้เยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เยอะเหมือนกัน
คือใช้เยอะก็เขาเรียกว่าได้เยอะก็ใช้เยอะได้ด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ สำหรับการเงินนะที่ได้เข้ามาเนี่ยก็คือส่วนได้คุณจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นส่วนของคนคนวันพฤหัสแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ๆ
คุณสามารถที่จะแบบเออแบ่งเก็บแบ่งใช้แต่สิบเหรียญเนี่ยถ้าถามเรื่องการเงินเนี่ยโปรเจกต์นี้หรือว่าเขาเรียกว่าได้จากกงสีก็ได้นะ
ได้ค่ะอาจารย์ เพราะมันเป็นเงินของครอบครัว
อืมบริษัทใหญ่ๆกงสีใหญ่ๆหรือว่าได้เงินแบบเออช่วงนี้ได้
นะคะได้ บริษัทใหญ่ๆใช่ ใช่
อูฟูมากนะ
รู้สึกอิจฉาคนวันพฤหัส <chuckles>
อ่ะถ้าถามเพราะบอกว่าถามเรื่องการเงินปุ๊บเนี่ยมันจะต้องติดกับโชคลาภตลอด การเสี่ยงโชคลาภเป็นไง
อา อันนี้อัน อันนี้ก็แปลว่าไปขอพร ไปมู ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปลว่ามีโชคลาภด้วยนะคะอาจารย์ นะคะ
เออเมจิกเชียงเนี่ยสายมูต้องไปไหนดี
เออ อัน อัน อันเนี้ยเห็นที่เขาไปกันเป็นองค์พระพิฆเนศเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นะ <chuckles>
นะคะ เพราะเอ่อเมจิกเชียนเนี่ยจะเป็น
องค์พระพิฆเนศประทานพร
พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ติดกับเด็กเหรียญซึ่งเป็นการเสี่ยงโชค
ค่ะ ใช
การขอพ่รการได้โชคได้ลาภ
ใช่ ใช่
ได้เงินได้ทองนะใครที่แบบขอโชคลาภเกี่ยวกับเงิน
ใช่ ค่ะ
ใครจะไปขอบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อันนี้ โอ้โฮ ได้เลยอาจารย์ เพราะเด็กเหรียญนี่ก็เป็น เป็นเกี่ยวกับการมีลูก อ่า ถ้าได้ลูกก็แปลว่าได้ลูกดีด้วยนะเกิดมาก็ทำให้พ่อแม่มีเงินมีทอง
นะใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสสำหรับเดือนพฤศจิกาเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินกับโชคลาภนี่ถือว่า
ดีมาก
สายมูหนึ่งนะ
ใช
แล้วก็เกี่ยวกับ่เรื่องของเงินที่จะเข้ามาเม็ดเงินที่จะเข้ามาเนี่ยเยอะนะ
ค่ะ
แต่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคิงดาบสักนิดนึงเกี่ยวเรื่องการเงิน ก่อนที่คุณจะได้เนี่ยคุณต้องมีอุปสรรคก่อน
ฝ่าฟันก่อน
นะคะเขาเรียกว่าทุกขลาภก็ได้นะ
ค่ะ
อาจจะมีทุกข์ก่อนแล้วได้ลาภก็ได้นะใช่
โอ้ อย่างงั้นโอเคนะอาจารย์ โอเค
<laughs> มองเห็นภาพมากกว่า
ใช่ ๆ ๆ
ทุกขลาภก็หมายถึงว่า ถ้าเป็นงานนะคะ ก็ทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะถ้าพูดถึงการเงินก็อาจจะเป็นทุกขลาภอะไรประมาณนี้นะคะ
มีมีอุปสรรคเออใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะต่อไปโชคลาภไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ความรักค่ะความรัก
เอ่อ ถ้าความรัก ถ้ามองดูนี่ก็ อาจารย์เขาบอกว่า ถ้าเจอไพ่ อ่า อะไรนะคะ จะเจอผู้ชายในฝัน
พระพิฆเนศไอ้ขอโทษนะคะเออเมจิกเชียนใช่ไหมคะอ่าขอโทษ
<chuckles> ใช่ เขาบอกว่าจะเจอผู้ชายในฝัน ผู้ชายในฝันในที่นี้หมายถึงว่า เออ ผู้ชายลักษณะ
ฝันแล้วไม่ใช่ว่าจะได้
<chuckles> เป็นลักษณะที่เราชอบ อะไรประมาณอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อค่ะ
มันแปลว่าเออ จะมีโอกาสได้เจอแบบ เออ แบบไม่คาดฝันน่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดเจอก็ต้องดูด้วย เพราะว่าติดกับ เก้า ถ้วยเนี่ย ก็จะเจอคนที่ก็แบบ
อ๋อ
อ่า เขาเรียกอะไรนะ เจ้าชู้นิดหนึ่ง เขาก็ คือเขาก็มีโอกาสเลือกไงคะ อา ก็มี ก็ ก็ถ้าเรื่องความรักก็ ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็อาจจะมีเรื่องของการมีบุตร ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้ามองดูความรักก็ยังเป็นความรักที่แบบ ก็ยังโอเคอยู่อะ แต่ก็ต้องดูดี ๆ นิดหนึ่งนะคะได้
ค่ะ แต่ก็อันนาอาจจะมีอีกมุมมองหนึ่งสำหรับ
ค่ะ
เมจิกเชียนเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่แบบเขามีทักษะความรู้ความสามารถนะแต่เขาเป็นคนที่รักคนยากเขาเข้าได้กับทุกคนแต่เขาไม่ได้ให้ใจนะถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะเขาเข้าได้กับทุกคนอัธยาศัยดีมีพรสวรรค์บวกพรแสวงมีความสามารถปุ๊บเพราะฉะนั้นเขาจะมีเสน่ห์
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
นะเขาจะมีเสน่ห์นะแต่เขาจะเป็นคนที่รักคนยากนะ
่ อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องงานเขาเก่งแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนี่เขาให้ใจยากมากแล้วพอติดกับเก้าถ้วยปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องความรักนะ
ค่ะ อืม
เขาเหมือนอย่างที่อาจารย์สมศรีบอกอะนะ
ค่ะ
เขามีตัวเลือกเยอะ
ใช่
แล้วเขาก็เลือกมากด้วย
ใช่ มีมีโอกาสเลือกไงคะอาจารย์
<laughs> เลือกมากแล้วก็ เรื่องมากด้วยนะคะเลือกมากเรื่องมากนะ
เก่งหน้าตาด
อืมนะคะเขาเรียกว่าเออชอบแล้วหรือถ้าคุณไม่สนใจฉันฉันก็ไม่ได้เสียใจนะอะไรประมาณนี้ฉันมีตัวเลือกเยอะนะแล้วพอติดกับเด็กเหรียญปุ๊บเนี่ยเขามุ่งเน้นในเรื่องของการที่จะมีสังคมมีสมาคมแล้วก็
ีอะไร ประมาณนี้ อาใช่ๆ ๆๆ ทำมาหากิน
ทำมาหากินค่ะเพราะฉะนั้นการงานเป็นหลักนะอันนี้เรื่องความรักสุขภาพนะ
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ สุขภาพก็ที่บอกว่าเรื่องของการกินดื่มเยอะ ระวังแป้ง
น่านะ
ระวังน้ำตาลเรื่องของการกินดื่มใช่ค่ะใช่
ระวังโรคอ้วนนะคะ โรคอ้วนเนี่ยเป็นบ่อเกิดของหลายโรคได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกินแล้วกันนะคะของมันของทอด
ใช่ค่ะ
meeting เยอะนอนดึกอะไรเงี้ยรักษาสุขภาพนะคะ
ใช่ ๆ ค่ะ
อ่าสำหรับวันพฤหัสต่อไปวันศุกร์ค่ะ
ได้ วันศุกร์นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะอ่า Strength มาแล้ว Strength นะคะ แล้วก็เป็นเด็กไม้นะคะ แล้วก็เป็นแปดถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น Justice นะคะ ถือว่ากลางๆนะคะ
อันนี้ชาววันศุกร์นะคะ
ชาววันศุกร์ขึ้นด้วย Strength นะคะ
ได้ไพ่ใหญ่กี่ใบคะเนี่ย
ก็ขึ้นด้วย Strength ก่อนเลยนะคะ ได้ไพ่ใหญ่แล้วก็จบด้วย
โอ้ได้ไพ่ใหญ่สามใบ
Justice นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ The Star อยู่ตรงกลางนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นได้ไพ่
่อัน
Major ถึงสามใบนะคะ
สามใบเลย
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องงานเป็นไงบ้างคะ
เรื่องงานก็แปลว่าถ้าเกิดขึ้น Strength เนี่ยมันก็แปลว่าเหน็ดเหนื่อยนิดนึง คือมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลยนะคะ
พี่ศรีอ่านบวกตลอดนะคะ
<chuckles> ต้อง
อาจารย์สมศรีอ่านบวกตลอดนะอ่าโอเคค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ต้อง ให้ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจโอเคโอเคค่ะ
ให้กำลังใจ
นะคะ
ว่ามันเป็นอะไรสามารถที่แบบควบคุมได้นะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
อืม
แต่ว่ายังไง
ผู้หญิงควบคุมสิงโตง่ายๆเลยนะอาจารย์ตามภาพนะถ้าพูดถึงเรื่องงานผู้หญิงควบคุมสิงโตคุณนึกว่าเหนื่อยแค่ไหน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ มันไม่ ไม่ใช่ว่าเขาจะ มันจะคลี่คลายง่ายหรืออะไรง่ายๆ
อ่า
แต่ว่า
เขาเรียกอ้าปากสิงโตเลยนะ
อ่า ต้องเก่งมีความสามารถต้องมีวาทศิลป์ต้องมีอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะควบคุมดูแล
นะ
แล้วก็ติดกับเด็กไม้เนี่ยมันก็แปลว่ามีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ มีจ็อบเพิ่มนะคะ ของชาววันศุกร์มันก็แปลว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะคะ อ่า มีไพ่ The Star ด้วยมันแปลว่าความสำเร็จความสมหวังความสุขสบายของชาววันศุกร์อาจจะมีเรื่องของการแบบ อ่า ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยนะคะ ไปที่ติดน้ำติดทะเลอะไรประมาณอย่างเงี้ย อ๋อ เพิ่งเห็นแปดถ้วย <laughs>
อ่า
เออ แปด พอแปดถ้วยเนี่ย ถ้าเกิดเราจะอ่านก็จะเน้นไปในเรื่องของความรักนะคะ ว่าความรักบางทีมันอาจจะอยู่ไกลกันไม่ได้คุยกันอะไรประมาณเนี้ย แต่พอติดกับ
ค่ะ
Justice นี่คิดอะไรอยู่นะนะคะได้
อ่านะคะ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะในมุมมองของแอนนาคือจะเออคือแบบเขาเรียก strength เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงใช้แรงแต่ไม่ค่อยใช้สมอง
ค่ะ ค่ะ
คือขอโทษอาจจะแบบว่าคำว่าไม่ใช่สมองอาจจะเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าทำอะไรปุ๊บเนี่ยพอคิดยังไงปุ๊บทำอย่างนั้นไปเลยคือจะขาดในเรื่องของขั้นตอนในการพูดคุยขาดขั้นตอนในเรื่องของการวางแผนเพราะฉะนั้นคิดอะไรปุ๊บทำไปเลยเขาเรียกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ เหนื่อย
เออมันเหนื่อยนะคะมันก็เลยบอกว่าเออเราไม่ได้วางแผนก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าเออไม่ได้ใช้สมองหมายความว่า
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย ค่ะ
วางแผนไตร่ตรองรอบคอบหนึ่งสองสามสี่เรียงมาก่อนแล้วก็พูดจานะคะอันนี้คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
strength นะคะ
ค่ะ
ส่วนมากปุ๊บคิดปุ๊บลงมือทำปุ๊บมันจะทำให้เราเหนื่อย
ทำเลย ค่ะ
นะคะแต่พอติดกับเด็กไม้ปุ๊บเนี่ยถ้ารวมกันหลายใบทั้งห้าใบเนี่ยอาจารย์สมศรีบอกไปแล้วแต่ถ้าในมุมมองของแอนนาปุ๊บให้เราระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการตกงาน
ค่ะ อืม
มีปากเสียงทะเลาะแล้วแพ้แล้วก็ถ้าไม่มีคนไกล่เกลี่ยหรือไม่มีคนกลางเนี่ยคุณสามารถตกงานได้เลยถ้าถามเรื่องงานมี
ค่ะ อืม
The Star เนี่ยนะคะก็พอมีความรู้ตรงนี้นิดนึงว่าถ้าถามเรื่องงานเกี่ยวถ้าได้ไพ่
ค่ะ
Star ปุ๊บตกงานนะคะยังไม่ได้งานนะแต่พอดีว่า
ค่ะ อืม
The Star ติดกับเด็กไม้ปุ๊บเนี่ย
ไม้ใช่
มันอาจจะมีการ
อา มีข่าวด
เขาเรียกีว่าจบงานปุ๊บแล้วก็ขึ้นงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรามาระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ
ค่ะได้ค่ะมีข่าวดีได้ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าถามว่าได้งานช่วงนี้ไหมนะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีปากเสียงแล้วก็การทำงานเหนื่อยเวลาคนมีงานเหนื่อยปุ๊บหรือรับผิดชอบเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าอารมณ์ขึ้นมาได้นะก็ต้องระมัดระวังนะอ่ะต่อไปเรื่องการเงินค่ะ
ค่ะ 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 อ่า การเงิน ถ้าเกิดการเงินเป็น Strength เนี่ย แปลว่าสามารถที่จะควบคุมได้นะคะอาจารย์ มองว่าควบคุมได้
อืม นะคะ
แต่อาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ ใช้จ่าย มีการวางแผนอย่างที่อาจารย์แอนนาบอกในเรื่องของการเงิน
The Star เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ระมัดระวังอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภโชคลาภ
ค่ะ อ่าโชคลาภถ้ามองดูก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีนะคะ โชคลาภ
อ่านะคะอ่าไม่มีโชคลาภก็ความรักไม่น่าจะถามถึง
นะคะ อา ค่ะ ใช่ มี แปด มี แปด ถ้วยเนี่ยมันแปลว่า
<laughs> นะเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดถึงความรักในเรื่องของคนวันศุกร์นะคะอ่านะคะ
เออ ใช่ๆ โอเค
เอาเน้นเรื่องงานก่อนนะคะเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงงานไปในทางที่ดีแล้วก็การเงินนะมีปัญหาปุ๊บก็จะแก้ไขได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อไปวันสุดท้ายค่ะวันเสาร์ค่ะ
ได้ ค่ะวันเสาร์นะคะอาจารย์
นะคะ วันเสาร์สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะวันเสาร์สวยๆนะคะ
สวย ๆเลยนะคะวันเสาร์ขอไพ่สวย ๆเลยนะคะ
ค่ะอ่าโอเคนะคะ
ค่ะ
ใบแรกนะนะคะอ่า Judgment นะคะแล้วก็เด็กไม้นะคะอัศวินดาบนะคะแล้วก็สองเหรียญตามด้วยอ่า Empress นะมาแล้วค่ะสำหรับแม่บ้านนะคะสำหรับการแต่งงานมีบุตรดูแลครอบครัวนะคะมาแล้วนะคะ
อ๋อโอเคไพ่ใบแรกขึ้น Judgment ก็แปลว่า เออ มี ได้รับข่าวดี มีการช่วยเหลือ มีสิ่งดี ๆ เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ใบที่ สอง อะไรนะคะอาจารย์อ๋อมีเด็กไม้
ใบที่สองเด็กไม้ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะมี อ่าข่าวดีเรื่องงานอ่า
เรื่องงาน อ่า
ได้งานเพิ่มนะคะ ได้งานเพิ่ม อ่า มีงานเพิ่ม
แบบปัจจุบันทันด่วนนะอัศวินดาบ
ใช่อัศวินดาบนะคะ
นะ
อัศวินดาบก็มีเรื่องของการตัดสินใจที่อะไรที่แบบ เร่งรีบนิดหนึ่งนะคะต้องให้ระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องงาน
ขึ้นไพ่ สอง เหรียญเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่าย เพราะว่าเหมือนลักษณะการเงินเราเหมือนได้ซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่สรุปชอบจังเลยนะคะเป็น
นะคะ Empress นะคะ
Empress Empress มันแปลว่าอุดมสมบูรณ์สุขสบาย
<laughs>
อะไรประมาณอย่างเงี้ย ชอบๆ
ดีใจคนวันเสาร์ด้วยค่ะ <laughs> นะถ้าถามเรื่องการงานนะคะก็เลยบอกว่าจะมีงานเพิ่มจากเด็กไม้นะ Judgment มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราลงมือลงแรงทำไปเป็นข่าวดีอย่างที่อาจารย์สมศรีบอก
ค่ะ ใช่เป็นข่าวดีค่ะได้
ก็คืออาจจะได้งานแบบกระทันหันเดินทางไกลแบบปัจจุบันทันด่วนจาก
โอ้ ใช่เลยค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้หญิงอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
ใช่เลยๆค่ะ
เอ่อ Empress เนี่ยเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้หญิงให้งานแบบแล้วก็ได้เงินเข้ามาจากสองเหรียญเป็นเงินหมุนนะคะได้จากแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้
การตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็เป็นงานแบบงานเพิ่มเติมขึ้นมานะโอเคต่่อไปเรื่องการเงินค่ะ
ค่ะ ใช่ ไดๆ อ่า การเงินก็แปลว่า พอมีใช้จ่ายไม่มากอา
อ่าเงินหมุนนะ
ไม่มาก
ได้มาจ่ายไปเขาเรียกว่ามีเงินใช้จ่ายตลอดเดือนนะเป็นแบบเงินหมุนหรือเงินเข้าเงินออกแต่ค้าขายแบบพวกเอ่อร้านแบบขายเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าร้านอะไรพวกนี้ดีนะ
อาได้มาจ่ายไป ค่ะ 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 อ๋อ ก็พอพอได้นะคะอาจารย์พอได้
อ่าพอได้นะอ่าอ่าเราไปเรื่องความรักค่ะ
พ ค่ะ อ่า ความรักถ้ามองดูเนี่ย ถ้าเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีบุตร
อ่านะคะ
นะคะ เพราะว่ามีความอุ ส อุดมสมบูรณ์อย่างราชินีเนี่ย ก็เหมือนบางไพ่เขาจะแปลว่าท้องได้ด้วย อะไรประมาณอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อ่าค่ะ ข่าวดีถ้าคนยังไม่แต่งงานคุณจะได้แต่งงานด้วยนะเดือนนี้ <laughs> สุขภาพมีอะไรน่าห่วงไหมคะ
ใช่ ๆ ๆ ๆๆอา ถ้ามองสุขภาพก็อาจารย์น่า อัศวินดาบน่าจะเป็นเรื่องของการขับรถเร็ว ต้องระวังเรื่องการขับรถนิดหนึ่ง
อ่า ระวังเรื่องการเดินทางแล้วก็ภาวะอารมณ์นะคะ
ใช่ ระวังเรื่องของการเดินทาง ภาวะอารมณ์ใช่
นะคะวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์สมศรีนะคะอาจารย์สมศรีชูจงกลนะคะแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญที่ให้เราสองคนมาให้ความรู้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิทุกท่านขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ